เรามาเริ่มกันที่ภาพของ Toprak Razgatlioglu ที่กำลังเรียกว่าสู้กับรถ MotoGP ของ Yamaha ที่เซปัง น่าจะเหมาะกว่านะครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ภาพของแชมป์โลกที่กำลังสนุกกับรถคันใหม่เลย
แต่มันเป็นภาพของนักสู้ที่อาวุธคู่ใจของเขาจู่ๆก็ใช้ไม่ได้ผล วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมกำแพงทางเทคนิคระหว่างโลกของเขากับ MotoGP มันถึงได้สูงชันขนาดนี้
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขเวลาต่อรอบนะคะ แต่มันคือการปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าเลย ระหว่างพรสวรรค์ดิบ
พรสวรรค์ดิบ
ใช่ค่ะ ที่ใช้สัญชาตญาณเป็นหลัก กับทฤษฎีทางวิศวกรรมที่แบบว่าอิงตามข้อมูลล้วนๆ ของรถแข่งระดับ prototype นี่คือหัวใจของความท้าทายทั้งหมดเลย
อืม เหมือนกับศิลปินที่วาดรูปด้วยมือเปล่ามาตลอด จู่ๆก็ถูกบังคับให้ใช้เมาส์กับคอมพิวเตอร์วาดรูปแทนใช่ไหมครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ แม้เครื่องมือจะทรงพลังกว่า แต่สัญชาตญาณที่เคยใช้กลับไร้ประโยชน์ไปเลย
แล้วผลลัพธ์มันก็ฟ้องออกมาในบันทึกเวลาเลย
ชัดเจนมากค่ะ ตลอดการทดสอบ 3 วันเนี่ย Toprak ทำเวลาได้ดีที่สุดแค่ในกลุ่มอันดับ 15-18
โอ้โห
ช้ากว่าผู้หัวแถวอยู่ประมาณ 1.2 ถึง 1.5 วินาที ซึ่งสำหรับนักบิดระดับแชมป์โลกถือว่าเป็นตัวเลขที่น่ากังวลนะคะ
แล้วตัวเขาเองล่ะครับ เขารู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกของเขาสะท้อนปัญหาได้ชัดเจนมากเลยค่ะ ในบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่า ผมคาดว่ารถจะดิบและแรงกว่านี้ แต่มันกลับถูกควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์มากเกินไป
อ๋อครับ
และที่สำคัญที่สุดคือสไตล์การเบรกหน้าหนักๆ จนล้อหลังลอย หรือที่เรียกกันว่า stoppie ที่เป็นลายเซ็นของเขา
ท่าไม้ตายเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ มันใช้ไม่ได้ผลกับยางมิชลิน ซึ่งเขาบอกเองเลยว่ามันทำลายความมั่นใจของเขาไปเยอะมาก
เดี๋ยวนะครับ ถ้าสไตล์การเบรกที่เป็นอาวุธหลักของเขาใช้ไม่ได้ผลเนี่ย มันหมายความว่าเขาต้องเรียนรู้การขี่ใหม่แทบจะจากศูนย์เลยหรือเปล่าครับ
เกือบจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ กำแพงสำคัญที่เขาเจอมีอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือยาง
ยางมิชลิน
ซึ่งมันตรงข้ามกับยางพิเรลลี่ใน World Superbike ที่ให้ feeling ดีกว่าตอนเบรกหนัก ๆ ในทางตรง คือมันคนละปรัชญากันเลย
เข้าใจแล้วครับ แล้วอย่างที่สองล่ะครับ
อย่างที่ 2 คือความแข็งของเฟรมหรือ stiffness ที่สูงมากของรถ MotoGP ค่ะ
มันไม่ได้ออกแบบมาให้นักบิดรู้สึกถึงอาการของรถเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันถูกสร้างมาเพื่อส่งต่อน้ำหนักกับแรงมหาศาลไปที่ยางให้แม่นยำที่สุด มันเลยกระด้างไม่มีการให้ตัวเหมือนรถซูเปอร์ไบค์ที่Toprak คุ้นเคย
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนรถ MotoGP มันไม่ได้ต้องการคนขี่เท่าไหร่เลยนะครับ แต่มันต้องการวิศวกรที่นั่งอยู่บนรถมากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นก็นำไปสู่กำแพงอย่างสุดท้าย คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนมาก
ที่เขาบ่นว่ามันเยอะเกินไป
ใช่ค่ะ มันไม่ได้แค่ช่วยให้ขี่ง่ายขึ้นนะ แต่มันจำกัดการแสดงออกของนักบิดด้วย ระบบจะเข้ามาแทรกแซงทันทีที่สไตล์การขี่เริ่มจะหลุดออกจากกรอบข้อมูลที่วิศวกรตั้งค่าไว้ ซึ่งมันขัดกับสัญชาตญาณดิบของ Toprak โดยตรงเลย
แต่บางคนอาจจะมองว่านี่เป็นข้ออ้างหรือเปล่าครับ นักบิดระดับโลกคนอื่นก็ปรับตัวได้ ทำไม Toprak ถึงดูมีปัญหาเยอะขนาดนี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และคนในวงการก็มองแบบนั้นเหมือนกัน มีคำพูดใน paddock ว่า เขาต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนที่จะเรียกร้องให้รถเปลี่ยนตามเขา
เจ็บเหมือนกันนะคำนี้
ค่ะ ซึ่งพอกำแพงทางเทคนิคมันสูงขนาดนี้ มันก็เลยนำไปสู่คำถามที่ว่า เขาจะปีนข้ามมันไป หรือจะเดินกลับ ซึ่งผู้จัดการของเขาก็ออกมาให้คำตอบที่ชัดเจนมาก
เคนานโซฟูลูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาให้สัมภาษณ์กับ Speed Week แบบไม่เกรงใจเลยว่า เงื่อนไขเดียวที่ Toprak จะย้ายมา MotoGP คือ
คือ
สัญญาจากทีมโรงงานที่พร้อมจะชนะได้ทันทีเท่านั้น ถ้าไม่มีข้อเสนอนั้น เขาก็พร้อมที่จะสร้างตำนานใน World Superbike ต่อไป
ชัดเจนมาก งั้นก็เหมือนกับว่า Toprak กำลังเจอ cultural shock ครั้งใหญ่เลยสิครับ ไม่ใช่แค่วัฒนธรรมทีม แต่เป็นวัฒนธรรมทางวิศวกรรม
อือฮึ
เขามาถึงทางแยกที่ต้องเลือกระหว่างการปรับตัว เข้าหาเครื่องจักร ซึ่งอาจจะต้องทิ้งสไตล์ของตัวเองไป หรือไม่ยอมเปลี่ยน แล้วกลับไปเป็นราชาในโลกที่เขาสามารถควบคุมทุกอย่างได้ด้วยสัญชาตญาณ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันทิ้งคำถามที่ใหญ่กว่าไว้ให้เราขบคิด ไม่ใช่แค่สำหรับ Toprak นะคะ แต่สำหรับวงการมอเตอร์สปอร์ตยุคใหม่ทั้งหมดเลย
ว่าอะไรครับ
ว่าในยุคที่ทุกอย่างถูกควบคุมด้วยข้อมูล ฟิสิกส์และแอโรไดนามิกส์อย่างเข้มข้นแบบนี้ มันยังมีที่ว่างเหลือพอสำหรับอัจฉริยะที่ใช้สัญชาตญาณดิบเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่หรือไม่
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ